สวัสดีครับ เช้าเช้าวันจันทร์ที่ 1 ธันวาคมนะครับ คลิปนี้ ฝากถึงน้องๆ EV นะครับน้องๆ EV โดยเฉพาะเลย ช่วยเข้ามาดู ฟังคิดวิเคราะห์ แยกแยะ หน่อยน้องนะ เวลาผมทำคลิปเกี่ยวกับรถน้ำมันรถไฮบริดรถ EV เปรียบเทียบความคุ้มค่าน่าใช้ มันจะมีตารางอยู่ช่องหนึ่งที่ผมจะใส่เรื่องอัตราบริโภคน้ำมันนะครับ ตัวเลขอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยผมจะเอามาจาก บริษัทรถนั้นๆ ประกอบกับข้อมูลตอนที่ผมไป test drive หรือข้อมูลจากผู้ใช้จริงนะครับ สมมติว่าตารางไม่ใช่รูปภาพที่แนบเนี่ยน้องๆก็ดูแล้วกัน ผมก็ใส่มานั่นๆนะครับ ใส่มาเท่าที่จะหาได้เท่าที่จะขยันนะครับ ถ้ามันยากก็ไม่ได้ใส่ฝากน้องๆ EV หรือใครก็ได้ที่สนใจนะครับ เมนหลักก็คือคำถาม ผมมักจะถามว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วรถ EV มันประหยัดกว่ารถน้ำมัน ประหยัดกว่ารถไฮบริดจริงเหรอนะครับเนี่ยลองดูนะครับ โรงงานบอกว่า 20 กิโลลิตร ผมก็ไม่เชื่อนะ ผมจะใส่ 17 18 กิโลลิตร วันนี้กินน้ำมันกิโลลิตรละ3บาท50 31บาท ก็ตั้งบวกลบคูณหารเอาง่ายๆนะครับ น้องๆ EV มักจะด่าผม หยาบๆคลายๆ แบบแอคหลุมอ่ะไม่มีตัวตนเข้ามาด่าเอ้ยอย่างโง่อย่างงี้มั่ว โง่อะไรเงี้ย เวลาผมใส่อัตราบริโภคคำนวณออกมานะครับ กิโลเมตรละบาท50 บาท 75 บาท 80 92 บาท น้องลองดูสิ อย่าง Toyota Yaris Ativ อะนะ Toyota บอก 29 กิโลลิตร ผมก็ไม่เชื่อหรอกผมก็ประมาณ 24 25 24 25 25 บาท25 กิโลลิตรเนี่ยก็เท่ากับกิโลละบาท 25 ตังเองนะ บาท 25 ตังเองนะ ค่าประกันก็ถูกกว่า เมื่อเทียบกับรถ EV ไง บวกลบคูณหาร ผมถึงบอกว่า เฮ้ย จริงๆแล้ว รถ EV ไม่ได้ประหยัดไปกว่ารถน้ำมัน ไม่ว่าน้ำมันเบนซินเพียวกิน แต่มันมีทางออกคุณติดแก๊สสิ หรือ รถน้ำมันประเภทไฮบริดปัจจุบันนี้นะครับเนี่ยภาพประกอบน้องๆลองดูน้องๆ EV ลองดูนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าด่าผมเลย ให้ไปด่าบริษัทนั่นแหละมันใส่ตัวเลขประมาณเนี้ยเนี่ยทั้งหมดบริษัทมันใส่ 24 กิโลลิตร 25 กิโลลิตร 26 กิโลลิตร อย่าง Accord อย่าง Camry อย่างเงี้ย เฮ้ย ของจริง Accord Camry ก็ 20 บวกๆนะ ถ้าวิ่งต่างจังหวัด ในเมืองก็ไม่ได้กินน้องเอ๋ย 20 กิโลลิตร น้ำมัน เท่าไหร่ 30 บาท 50 สตางค์หารด้วย 20 ก็กิโลละบาท 52 ไง อย่าง CRV เนี่ย ผมทำคลิปโดนด่าด่าด่ามากๆ ด่าหยาบคายHonda บอก 19.6 กิโลลิตร ผมไม่เชื่อ ผมให้ 17.5 ไง น้ำมัน 30.5 เอาตาม 31 บาทก็ได้ 31 หารด้วย 17.5 ผมไม่เชื่อ Honda ผมวิ่งอะ 1.77 1 บาท 77 สตางค์ แล้วผมปัดตัวเลขเป็น 1 บาท 75 1.75 คูณด้วย 200,000 ตามมาตรฐาน การใช้รถหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสน เท่ากับ 10 ปี 200,000 กิโล 350,000 ไง แล้วผมก็โดนด่า น้องๆ EV ช่วยมาดูหน่อยสิวะ คิด วิเคราะห์ แยกแยะ น้องๆ เคยขับรถน้ำมันกันหรือเปล่าล่ะ รถน้ำมันติดแก๊สเนี่ยโคตรประหยัดเลย ไฮบริดปัจจุบันนี้ก็โคตรประหยัดเลย ยิ่งไฮบริดติดแก๊สตอนนี้มันมีเยอะแยะมากมาย ไฮบริดติดแก๊สอย่าง Accord ติดแก๊สเนี่ย เครื่อง 2,000 ไฮบริดติดแก๊สเนี่ยไม่ถึง 1 บาท น้องๆ EV รู้เรื่องหรือเปล่าน้องอ่ะ ใช่ไหมอย่าด่าผมนะ ผมยิ่งความรู้น้อยด้อยการศึกษา แบบเนี้ย บางทีผมก็น้อยใจอ่ะน้องๆ EV มันด่าผมอ่ะ ไปด่าบริษัทนะ Honda Toyota นะครับ Mitsubishi X-Force ก็ 24 กิโลลิตรเนี่ย ผมคำนวณที่ 20 นะ ก็กิโล1 บาทกว่าๆเอง น้องๆเอ๋ย เห็นไหมล่ะครับ น้ำมันหมด เติมแค่ 5 นาที แต่น้องของน้องๆนักไฟหมด เติมต้อง 45-50 นาทีเห็นไหมมันต่างมันล่ะ แล้วตกลงแล้วใครล่ะ ประหยัดกว่ากันน่ะ คิดเบี้ยใบ้รายทาง ค่าเสียเวลาด้วยสิน้องๆ เวลาไปจอดเติมไฟอ่ะ น้องก็ต้องเดิน เข้าเซเว่นอุดหนุนเจ้าสัว เข้าเอมาซอนอย่างเงี้ย ไปซื้อกาแฟเงี้ย รายจ่ายแฝงของน้องๆ ไม่เอามาคิดบ้างเหรอ นะลองดูลองดู ถ้าไม่เข้าใจก็เข้าไปในเว็บไซต์ Honda Toyota นั่นแหละน้องๆนะ น้องๆ EV ช่วยหน่อย เข้ามาดูหน่อย อย่าด่าผมเลย ฝันอ่อนนะครับ ผมเป็นคนฝันอ่อนสวัสดีครับ